สวัสดีครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆนะครับ มาอยู่ที่วัดไทยในไต้หวัน เย้ยไม่ใช่ วัดไต้หวันที่อยู่ในประเทศไทยนะครับผมด้านหลังนี้สวยงามมากๆเลยนะครับ ว้าว ชื่อวัดนะครับ วัดโฝกวงซันนะครับ อยู่แถวคู้บอนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ เข้าไปดูข้างในนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ ไปดูกันเลย เป็นวัดที่มีความสวยงามทุกมุมจริงๆนะครับ เตรียมเลนส์กว้างไว้ให้ดีนะครับ ถ่ายกำแพงนะครับ หรือภาพสะท้อนขึ้นฟ้านี่สวยมากๆครับผม พระประธาน3องค์ด้านในนะครับทำจากไม้หอมนะครับ เข้าไปนี้นะครับกลิ่นหอมฟุ้งกระจายเลยนะครับ วิธีกราบท่านนะครับ ก็สามารถทำได้ทั้งแบบจีนและแบบไทยนะครับผมสถาปัตย์นี่จีนแท้เลยนะครับ ให้ความรู้สึกเหมือนเราไปอยู่วัดในไต้หวัน หรือว่า วัดจากเมืองจีนจริงๆนะครับ โอโถงนะครับ สง่านะครับ แล้วก็สงบร่มเย็นมากนะครับ เหมาะกับการนั่งสมาธิมากๆครับ ที่พลาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือองค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ ที่มีขนาดความสูง ใหญ่ถึง 37 เมตรนะครับผม ใต้ฐานล้อมรอบด้วยเจ้าแม่กวนอิมขนาดเล็ก สีทองอีก 48 องค์นะครับ ด้านล่างนะครับก็ยังมีองค์หินอีก 12 ปางนะครับ เรียกว่าสวยและสงบร่มรื่นมากๆนะครับโซนนี้นะครับ ด้านในนะครับก็จะมีองค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ ให้กราบไหว้นะครับ แล้วก็ขอพรกันได้ที่ด้านในนี้อีกด้วยนะครับ ผมใต้ฐานนะครับ ใกล้ๆกันนี้นะครับ ก็จะมีร้านกาแฟด้วยนะครับ ผมเป็นกาแฟเมตตานะครับ กินแล้วจะมีแต่ความกรุณาปราณีนะครับ ผม ไม่ต้องเสียเงินครับ ก็แค่บริจาคตู้ตามจิตศรัทธานะครับ ผม จะเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แล้วแต่เราเห็นสมควรนะครับ แล้วก็หยิบน้ำหยิบกาแฟมาทานแบบนี้ได้เลยนะครับ ใกล้ๆกันก็จะมีนะครับ ห้องให้เด็กเล่นได้ด้วยนะครับ เหมาะกับพาบุตรหลานนะครับ มาทำกิจกรรมนะครับ ระหว่างนั้นก็ให้เด็กเล่นรอผู้ปกครองก็ได้นะครับผม ด้านหน้านะครับก็จะมีสถาบันสอนภาษาด้วยนะครับ ผมก็เห็นผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเรียนเยอะแยะเลยนะครับ ก็ดูวันเปิดปิดให้ดีนะครับ ก็สามารถหอบโน้ตบุ๊กครับหอบหนังสือนะครับ มานั่งอ่านมานั่งทำงานที่นี่ได้เลยนะครับผม ตรงข้ามนะครับก็ยังจะเป็นห้างใหญ่นะครับ มีของกินแบรนด์ดังๆเพียบเลยนะครับ มีสวนร่มรื่นนะครับ แล้วก็มีที่เหมาะให้กับเด็กๆนั่งนะครับ มีดนตรีสด มีน้ำเย็นๆ มีเบียร์ให้ดื่มด้วยนะครับ โอ้โห perfect มากจริงครับย่านนี้เกือบลืมบอกนะครับ ถ้าอยากทำธุรกิจปังๆนะครับ ให้ใช้เท้าซ้ายนะครับ ก้าวข้ามประตูวัดนะครับ รับความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ใช้เท้าขวาก้าวออกนะครับ รับเงินรับทรัพย์ครับ เป็นไงกันบ้างครับ ก็หวังว่าจะได้สาระดีๆกันนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ท้ายนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
Don't rush, it's a little crush. Don't need to worry about it. Don't need to figure it out. Don't rush, it's a little crush. Just let go. Don't need to figure.